สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่านะครับมื้อนี้ กับการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะ ก็มื้อนี้มาผู้เดียวครับผมบ่าวเตยเราบ่ว่างนะครับ ได้ยินว่าไป เราไปบ้านเขานะครับผมบ่าวอีสานก็เลยได้มาผู้เดียวครับมื้อนี้ก็หมายเก่าๆแล้วพี่น้องครับ นกถือว่าขันแน่อยู่ได้พี่น้องเนาะ นี่ครับให้เบิ่งสภาพไม้ครับ ก็นี่เนาะพี่น้องเนาะสภาพไม้ครับผม นี่ครับนกป่าขันอยู่ฟังพี่ครับ นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ พุ่นกับคู่ครับ โอ้ยบ่าวอีสานขามมาผิดทางติ ที่แรกว่าจะต่อนี่ครับแต่ว่านกมัน ขันอยู่ฟังพี่เบิดเลยครับ นี่ครับกุกหนึ่งเสียงหน่อยครับห้อง ต้นก็เสียงหน่อยครับ หาวอยู่ครับมื้อนี้อากาศดีพี่น้องมื้อนี้ ประมาณ2 อาทิตย์ใดครับที่อากาศนี่บ่ผ่านเลยครับมีมื้อนี้แหละครับผม อากาศออกแดดๆดีๆครับผมแต่ว่าก็ลมแน่นะครับ แต่ก็บ่ถือว่าลมแห้งคือซุมื้อนะครับ เอาเดี๋ยวลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวอีสาน หาหมายตอนครับผมว่าสิต่อใส่นะครับ เดี๋ยวลุ้นเบิ่งครับมื้อนี้สิหมานส่ำใดนะครับติดตามเบิ่งครับผม สิมีนกมาบ่ ก็เอาเจ้ารวยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ลืมบอกครับ เป็นนกที่ว่า ต่อดินครับผมเจ้ารวยครับ เมื่อวานบ่าวอีสานเอาออกไปหน้ากะ ไปค่ำๆครับพี่น้องบ่มีนกป่าครับผมก็ถือว่าขันอยู่นะครับ แต่ว่าก็ มันก็ต้องอาศัยลำโพงเนาะพี่น้องเนาะนกตัวนี้ บ่ซั่นมันบ่ค่อยอยากขันครับผม แต่นกแต่ละตัวก็จิตใจมันบ่คือกันนะครับจักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่ใส่ลำโพงก็บ่ค่อยอยากขันนะครับ เอ้า บ่าวอีสานสิบ่เว้าหลายเนาะพี่น้องเนาะสูตรไผสูตรมันนะครับผมบ่ว่ากันครับ แล้วแต่สิเฮ็ดแบบใดนะครับเพราะว่า นกมันก็บ่หลายเนาะเราก็ต้องอาศัยใส่ลำโพงครับให้มันได้ยินนำนะครับผมให้มันมาไวๆนะครับเพื่อสิบ่ให้เสียเวลาเนาะ เดี๋ยวจั่งใดก็ลุ้นเบิ่งนะครับมื้อนี้ เอาไปลุ้นกันเลยพี่น้องมื้อนี้ ติดตามครับ นกกำลังมาเลยพอตั้งแต่แนวจั่งซี้เนาะครับ มือใดมือนั่นครับ พี่น้องเอ้ย พูดนะนกบ่ยานหอดคนนะ เอาเดี๋ยว บ่าวอีสานปล่อยมันก่อนนะครับผม นกกำลังสิลงมาสู่ไหมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวปล่อยมันก่อนพี่น้อง สักครู่ครับ เอาพี่น้องครับ ปล่อยมันไปนะครับผม บ่หนีอีกติ เอา เดี๋ยวบ่าวอีสานลองเบิ่งจักเทื่อครับผม ว่าสิมีนกมาอีกบ่ โอ้ พ้อแต่ของจั่งซี้ครับ มื้อใดก็ได้ สิได้ก็บ่ได้จักเทื่อครับ ตีไข่บ่ทันได้แตกจักเทื่ออยู่พี่น้องเอ้ย ฝนก็สิมาบ่ฮึจั่งใด เดี๋ยวลองเบิ่งจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ หามันมาอีกครับ เอาพี่น้องครับ ลำโพงหล่ออยู่คราวหนึ่งก็เงียบเลยครับผม หนีเบิดแล้วครับ นกมาตั้งว่าสี่ห้าตัวแหมพี่น้อง ว่าหั่นแหม เจ้ารวยก็ใจบ่เต็มร้อยแล้วครับผม ยังใจบ่ถึงอยู่พี่น้องเอ้ย นกก็สิเข้า 2 ปีแล้วครับ ยังบ่นั่น บ่ใจบ่หยังปานใดนะครับ แต่ว่าคันเห็นนกก็เล่นอยู่ ก็เอิ้นอยู่นะครับ นกมันลงไล่ตีกันก่อนครับว่าหั่น นกเอี้ยงจักมาทางใดพี่น้องเอ้ย แล่นสิมาตีนก คันแม่นบ่ถืกบ่วงก็สินำกันม่วนอยู่ครับ <laughs> โอ้ เซ็งๆ พี่น้องมื้อนี้ มื้อใดมื้อเก่าครับ แห้วตลอดครับช่วงนี้ เป็นอาทิตย์แล้วครับ บ่าวอีสานบ่ได้จับขานกเลยครับ ยอมๆ พี่น้องเอ้ย จักเป็นจั่งใดช่วงนี้ บ่หมานเลยครับ หาความหมานบ่มีคือแต่กี้นะครับ ว่าสิได้มื้อนี้ก็บ่แม่น ตามจริงคันนกเอี้ยงบ่ถืกก็น่าจะมีโตลงอยู่นะครับ คันถ่าอีกจักหน่อยนี่ผมว่าลงแท้นะครับ มันไล่ตีกันอยู่ครับบางหั้น นกก็มาสี่ห้าโตเนาะ หลายอยู่เด้พี่น้องนี่ จับอยู่นำหมู่นี่ คันเต็มอยู่ครับ บัดนี้เห็นบ่าวอีสานมาเอานกเอี้ยงออกแตกหนีเบิดนะครับ เอา ก็ค่ำไวครับผม บ่าวอีสานมีเวลาบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ ต่อได้หม่องเดียวก็ค่ำโลดพี่น้อง เอา จั่งใดก็สู้กันต่อไปครับผม เดี๋ยวรอลุ้นคลิปหน้าครับ บ่ยอมแพ้ดอกครับผม ก็คลิปนี้บ่าวอีสานก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ลุ้นซื่อๆ ครับ คันเว้าเรื่องได้ก็ได้อยู่ ได้นกเอี้ยงเนาะ <laughs> แนวเฮาบ่อยากได้ล่ะครับ เอา ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวอีสานก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องทุกท่านเนาะ ที่เข้ามารับชมจนว่าจบคลิปเนาะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับ ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ร่ำรวยเงินทองครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ